คลิปนี้ครับเพื่อนๆครับผมจะมาบอกแนวทางนะครับการอัพ rune นะครับของทุกสายอาชีพเลยนะครับเพื่อนผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนเรียกอะไรนะครับเดวาเนียหรือเปล่านะครับการอัพ rune ตรงนี้ครับนะครับ นี่เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆครับจะหา rune ตรงนี้มาอัพที่ไหนได้นะครับผมจะบอกเพื่อนหมดเลยนะครับแล้วก็แนวทางในการอัพนะครับแต่นะครับวันนี้นะครับผมมีนะครับโปรแกรมนะครับมานำเสนอ วันนี้นะครับผมมีนะครับโปรแกรมนะครับแปลภาษานะครับต่อ VPN เร่ง speed ความเร็วนะครับก็คือ LagoFast นั่นเองสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เล่นนะครับ AION 2 อยู่รับรองได้นะครับว่าคุ้มแน่นอนสำหรับนะครับโปรแกรม LagoFast ถ้าเพื่อนๆใช้มาใช้นะครับอย่างแรกเลยนะครับคุณสามารถต่อ VPN ได้นะครับแล้วนะครับคุณจะไม่หน่วงจะไม่ lag นะครับมันอย่างแรกเลยที่เรานะครับต้องการกันเพื่อนๆสังเกตไหมครับเวลาที่เรานะครับแท็กนี่ครับเรียกแท็กนะครับคือ dash นั่นเองเวลาคุณนะครับหลบบอส skill บอสไม่ได้นะครับไม่ใช่ครับว่าคุณหลบไม่ได้คุณกดแล้วนะครับหลายๆคนนะครับสงสัยกดแล้วนะทำไมไม่หลบนะครับมันหน่วงครับมัน lag นะครับนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับเพื่อนนะครับผมแนะนำเลยโปรแกรม LagoFast นะครับ ผมแปะนะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับตรงนี้เลยนะครับสามารถนะครับมาดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมนะครับใส่โค้ดนะครับส่วนลดนะครับ 30% ตรงนี้ด้วยทางร้านนะครับจะได้รู้ว่ามาจากช่องของผมแล้วเพื่อนก็จะได้ส่วนลดด้วยนะครับส่วนเรื่องแพ็คนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับของผมนะครับมองไม่เห็นแพ็คนะว่าเพื่อนนะครับสะดวกแพ็คไหนก็สามารถเติมได้เช่นเดียวกันเมื่อเพื่อนนะครับเช่ามาแล้วนะครับเพื่อนๆครับก็นะครับมาเลือกโซนผมแนะนำนะครับไต้หวันแล้วก็นะครับมากดตรงนี้ครับให้เพื่อนนะครับเลือกโซนที่มัน ping น้อยที่สุดนะครับเท่านั้นเองง่ายๆวิธีการเลือกไม่ต้องเลือกดูอะไรเยอะดูเลขที่มันน้อยที่สุดนะครับเลขตัวไหนมันน้อยนะครับก็เลือกเลขตัวนั้นครับแล้วผมตอนนี้เล่นอยู่ผมก็เลยนะครับยังไม่สับเปลี่ยนถ้าเพื่อนนะครับจะสับเปลี่ยนก็สับเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ตัวเกมนะครับมันค่อนข้างมีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นเลือกตัวที่มันน้อยที่สุดนะครับเท่านั้นเองจบครับ พอเพื่อนเลือกเสร็จแล้วนะครับก็นะครับมาเบ้าหาวิธีการเบ้าหาตัวนี้แบบง่ายๆเลยนะครับให้เพื่อนดูจากนะครับตรงนี้ตัวเกมที่คุณติดตั้งนะครับให้คลิกขวานะครับคลิกขวาตรงนี้ครับพอคลิกขวาเสร็จแล้วนะครับก็ให้คุณนะครับมากด property ครับแล้วก็ดูนะครับว่าคุณติดตั้งไว้ตรงไหนนะครับแล้วก็นะครับมาเบ้าหาจากตรงนี้มาใส่ได้เลยแต่นะครับเหนือสิ่งอื่นใดใช่ไหมครับคุณจะต้องนะครับมันออกจากตัวเกมก่อนห้ามอยู่ในตัวเกมเด็ดขาดนะครับคุณต้องทำนะครับตรงนี้นะครับทั้งหมดเสร็จก่อนแล้วคุณค่อยเข้าเกมไม่งั้นนะครับตัวเกมนะครับจะไม่แปลภาษาให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นนะครับให้คุณนะครับมากดนะครับแปลภาษาตรงนี้ครับกดตรงนี้นะครับจนกว่าจะขึ้นเป็นภาษาไทยให้คุณเลือกเป็นภาษาไทยได้เมื่อคุณกดเลือกเป็นภาษาไทยแล้วก็คือเป็นการจบสิ้นนะครับแล้วคุณนะครับก็กดบูตตรงนี้ครับจบแล้วนะครับเลือกนะครับประเทศเสร็จแล้วนะครับเปลี่ยนภาษาเสร็จแล้วนะครับกดบูตนะครับแล้วก็นะครับเบ้าหาเสร็จแล้ว3ขั้นตอนเท่านี้เองง่ายๆครับจบแล้วเห็นไหมครับว่าเพื่อนครับมันง่ายมากนะครับสำหรับโปรแกรมนะครับแปลภาษา LagoFast นะครับก็ฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับสำหรับโปรแกรมนะครับแปลภาษานะครับต่อ VPN เร่ง speed ความเร็วรับรองได้ว่าคุ้มแน่นอนครับ อ่ะเราจะมาพูดถึง rune นะครับว่าคุณนะครับจะเอา rune มาจากไหนนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราจะมีนะครับเครื่องหมายอะไรเอ่ยแต่ตอนเนี้ยผมทำเสร็จไปหมดแล้วนะครับไม่รู้นะครับลืมไปนะครับว่านะครับมาทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนนะครับให้เพื่อนๆนะครับไล่เก็บนะครับมันจะมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยอยู่ใน map เยอะแยะเลยแล้วถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ทำนะครับนั่นแหละนะครับเครื่องหมายอะไรเอ่ยเนี่ยคุณต้องเก็บให้หมด map นะครับ นะครับไล่เก็บให้หมด map เลยมันจะได้นะครับเบิ้ล rune นะครับเอามาอัพตรงนี้ครับแล้วก็นะครับ quest นะครับ quest นะครับภูมิภาคนะครับ quest ภูมิภาคเห็นไหมครับว่ามันจะได้ rune นะครับเอามาให้คุณอัพครับคิตตันนะครับเดวาเนียนะครับตรงนี้ครับมาให้เพื่อนๆนะครับคอยอัพเพราะฉะนั้นหลังจากที่ทำอะไรเอ่ยเสร็จแล้วคุณก็มาทำตรงนี้ครับ มาทำ quest นะครับ quest รอง quest รองแล้วกันนะครับอัพไปเรื่อยๆครับ อ่ะเราจะมาพูดถึงรายละเอียดข้างในนะครับรายละเอียดข้างในเนี่ยค่อนข้างสำคัญนิดนึงนะครับเราจะพูดนะครับถึงนะครับ skill ก่อนนะครับ skill ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับสามารถนะครับทำเป็นเลเวล10เลเวลนะครับตามที่เขาบอกได้ อย่างเช่นนะครับ skill ตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณทำเป็นเลเวล12 ได้ คุณจะสามารถใส่ rune ตรงนี้ได้ 2 อัน แล้วถ้าเกิดว่าคุณอัพเต็มเนี่ยมันจะถึงแค่เลเวล10นะครับถ้าเกิดว่าอัพเต็มที่เลยนะครับมันจะบอกว่าเลเวลสูงสุดแล้วคุณจะไม่สามารถอัพได้แล้วเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูครับ นี่เลยนะครับ คุณอัพไปครับอัพไปอัพไปอัพไปนะครับมันจะบอกคุณว่านะครับถึงเลเวลสูงสุดแล้วเดี๋ยวต้องเอาอันอื่นออกมาครับอ่ะรีตัวนี้ให้ดูครับ นะครับอัพไปนะครับอัพไปครับเห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นคำว่าเลเวลสูงสุดแล้ว แล้วคุณจะหาจากไหนต่อครับก็คือการอัพ rune ตรงไหนครับเพื่อให้เลเวลตรงนี้ขึ้นครับแล้วก็นะครับในการหาของนะครับ ในการหาของอย่างหนึ่งนะครับ หาของนะครับจากนะครับ ตรงนี้ครับเวลาที่คุณได้ของมาเนี่ยมันจะมี orb ตรงนี้อยู่เห็นไหมครับพรอันรุ่งโรจน์นะครับบวก1นะครับพรอันอบอุ่นบวก1อันเนี้ยนะครับตรงสายเรา อย่างเงี้ยคุณสามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะครับของเลเวล57เห็นไหมครับว่ามันตรงสายเราเรามาดูตรงนี้ครับว่ามันตรงสายแล้วไหมอย่างนี้ไม่มีเนี่ยแสดงว่าไม่ตรงสายนะครับอาวุธเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับนะอย่างตัวนี้ครับไม่มีเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคุณต้องไปหานะครับ skill ที่มันบวก skill แบบนี้ของเราทั้งตัวเลยนะครับคำอธิษฐานสมาธิตัวนี้อันนี้ไม่ตรงนะครับแต่เนี่ยตรงเป๊ะเลยนะครับคือใช้ได้ยาวๆเลย พรอันรุ่งโรจน์นะครับพรอันอบอุ่นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราได้ไปหานะครับของแบบนี้นะครับมาเพิ่มนะครับ rune ก็เช่นเดียวกัน เวลาที่เพื่อนๆอัพ rune นะครับอย่างเช่นนะครับความเร็วในการต่อสู้คุณอัพ main ตรงนี้สมมติคุณจะเป็น main เอาตัวนี้ไปถึงนะครับความเร็วในการต่อสู้ 2.5 คุณจะอัพยังไงครับคุณก็ไล่ไปไล่ไปนะครับคือผมเล่นเป็นพระอย่างแรกที่ผมต้องการ คุณตั้งใจก่อนเลยว่าคุณต้องการอะไร1นะครับสั่งผมนะครับสสนะครับสสก็คือ max mana นะครับให้คุณมาดูจากตรงนี้ครับ เมื่อตั้งใจฟังดีอาจจะงงนิดนึงนะครับเมื่อแต่ว่าถ้าเมื่อตั้งใจฟังจะไม่งงนะครับสสอยู่ตรงไหนมาครับเดี๋ยวหาก่อนนะสส นี่ครับนี่เลยสสทักษะบางอย่างนะครับต้องใช้นะครับ MP ก็คือ max mana นะครับผมต้องการนะครับ max mana เกี่ยวกับ ค่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่สามารถทำให้ตัวผมอึดถึกนรกได้ เพราะว่าพระนะครับต้องเล่นเป็นสายยืนคือยืนให้ได้นะครับ อย่างแรกเลยเลือดนะครับ max mana นะครับป้องกันนุดป้องกันนะครับแล้วก็นะครับ skill ที่เราอัพที่มันตรงสาย คุณก็ไล่ skill พวกนี้มานะครับตรงนี้นะครับสมมติโบนัสในการโจมตีนะครับคุณต้องการไหมแต่ว่านะครับเราไม่ต้องการโบนัสความโจมตีสักเท่าไหร่แต่ถ้ามันผ่านมาถึงตัวที่เราต้องการอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้ครับสายฟ้านะครับแห่งการพิพากษาคุณก็มาดูตรง skill ตรงนี้ครับว่าคุณต้องการไหม สายฟ้าแห่งการพิพากษาเห็นไหมครับว่าเป็น skill นะครับตัวนี้ที่สามารถเพิ่มเลเวลตรงนี้ได้เห็นไหมครับว่าผมเปิดไปแล้ว ถ้าผมเปิดถึงเลเวล16 ตัวนี้จะเปิดได้3 rune ผมจะใช้งานตรงนี้ทั้งหมดเลย3 rune เพราะฉะนั้นมันทำให้ตัวละครคุณเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วเวลาที่คุณอัพมาปั๊บนะครับอัพมานะครับแล้วคุณอัพไปถึงตรงนี้นะครับเต็มแล้วนะครับสมมติเวลาที่คุณมาถึงตรงนี้เต็มแล้ว แต่ตามเบี้ยใบ้ลายทางเนี่ยคุณสามารถหลบหลีกได้ซิกแซกได้ สมมตินะครับตัวนี้คุณไม่ได้ใช้นะครับคุณก็หลบมาทางซ้ายทางซ้ายใช้ไหมมาดูทางซ้ายว่าใช้หรือเปล่าตัวนี้ครับเอาใช้ไหมก็มาทางซ้าย ตัวนี้คุณไม่ต้องอัพครับถ้าเกิดว่าในกรณีคุณใช้ตัวนี้มาทางนี้ได้ไหมทางนี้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  ถ้าเกิดว่าคุณใช้ก็มาแบบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเบี้ยใบ้ลายทางอย่างเช่น ผมจะนะครับลบออกให้คุณนะครับหนึ่งอันเอาออกนะครับ เห็นไหมครับว่าแต้มจะเหลือหนึ่งอันแล้วนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ครับเห็นไหมครับว่าคุณสามารถอัพได้ ตัวนี้นะครับพลังโจมตีผมไม่ต้องการนะครับ ตัวนี้นะครับเอาตัวที่นะครับมันติดกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอัพตัวนี้ปั๊บแล้วตัวนี้เป็นเลือดเงี้ยไม่เอานะครับ เพราะว่ามันจะเสียอันนี้ไปฟรี แล้วมันก็มากระเด้งมาอันนี้มันจะไม่คุ้มครับ เพราะฉะนั้นคุณไล่ดูแบบนี้ครับนะครับต้านทาน critical เนี่ยผมไม่เอานะครับ แต่ถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็น แต่ว่าเราเอาที่มันหลักๆก่อนนะครับ ป้องกันแล้วก็นะครับ max mana แล้วก็ max เลือดครับ3อย่างนี้สำหรับผมนะครับ ตัวนี้นะครับมีไหมโจมตี critical ไม่เอาครับ critical นะครับไม่เอา critical ไม่เอานะครับ damage ไม่เอานะครับโบนัส damage ไม่เอาครับ critical ไม่เอานะครับโจมตีกายภาพไม่เอานะครับ critical ตัวนี้ไม่เอานะครับป้องกันนะครับตัวนี้เอาเห็นไหมครับผมเข้าไปนะครับโบะเข้าไปเห็นไหมครับว่านะครับผมอัพตรงนี้เต็มหมดแล้ว อย่างแรกหา skill ที่เรานะครับต้องการนะครับว่าเราจะอัพผ่านทางไหนได้คุ้มที่สุดนะครับ ตรงนี้นะครับอาจจะมีคนที่แบบสามารถหาบิวได้ตรงสายที่สุด แต่ผมว่าหายาก เพราะว่าแต่ละคนอ่ะจะเล่นไม่เท่ากัน บางคนเล่นเป็นสาย damage บางคนเล่นสาย sup แท้ บางคนนะครับกึ่ง sup กึ่ง damage เพราะ rune ตัวเนี้ยมันสามารถสับเปลี่ยนได้ตามอัธยาศัยขึ้นอยู่กับไหวพริบของเพื่อนๆครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมครับว่าผมอัพแปลกๆขึ้นมาเห็นไหมครับดูดินะครับว่าผมไม่ได้อัพบึบบับบึบบับขึ้นมาอย่างนี้ถึงตรงนี้อย่างนี้ไหมครับเห็นไหมครับว่าผมอัพซิกแซกซิกแซกมานะครับ เดี๋ยวผมจะออกให้เพื่อนดูสัก skill หนึ่งตัวนี้เอาออกครับ แต่เนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่นะครับกลับมาทีหลังอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้นะครับเพื่อนครับผมนะอัพเป็น main ไปก่อนอย่างเช่นนะครับตัวนี้นะครับเป็น main พลังต่อสู้นะครับตัวนี้นะเป็นพลังต่อสู้ตัวนี้นะครับเป็นนะครับความเสียหายนะครับตัวนี้นะเป็นค่า critical นะครับอัพ main หลักมันจะมี main หลักตามหัวมุมตรงเนี้ยเรานะครับก็ไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆนะครับเท่าที่จำเป็นนะครับมาถึง main หลัก แล้วเหลือขอบแบบเนี้ยอย่างสสเนี่ยผมต้องใช้นะครับอะไรพวกนี้ครับนะครับเราค่อยกลับมาไล่ทีหลังอีกทีหนึ่งหลังจากที่มันเต็มแล้วนะครับไปถึงตรงเนี้ยนะครับ ที่มันเต็มแล้วนะครับ main ที่เราต้องการนะครับ โจมตีหลายครั้งนะครับอะไรพวกนี้พออัพเต็มหมดแล้วเราค่อยย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งก็ได้หรือว่าคุณจะนะครับเอาออกทั้งหมดเลยแล้วก็นะครับมาอัพตรงนี้ที่เหลือนะครับที่เหลือตามเบี้ยใบลายทางตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับตรงนี้สามารถทำได้หลากหลายแล้วก็เยอะมากๆผมบอกเลยตัวเกมเพิ่งเปิดมาใหม่นะครับไม่มีนะครับบิวที่แน่นอนขึ้นอยู่กับไหวพริบของเพื่อนว่าจะอัพอะไรนะครับแต่จะมีพิเศษอยู่นิดนึงนะครับ area นะครับกับ L set นะครับตัวนี้นะครับจะเน้นไปทาง PVP นะครับป้องกัน PVP ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับต้องการไปทางเซตสาย PVP นะครับคุณก็ต้องมาอัพทางนี้ด้วยส่วนตัวนี้นะจะเป็นสายฟาร์ม monster นะครับ ป้องกัน monster นะป้องกันบอสนะครับสองอันนี้นะจะเป็นนะครับแยกออกมาต้องหาส่วนที่เหลือนะครับก็คือเรามาดู main หลักว่าคุณต้องการหรือเปล่าหลักๆก็ประมาณนี้ครับวิธีการอัพตรงนี้ค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็ละเอียดนิดนึงไม่มีนะครับตรงไหนตายตัวหรือว่าชอบตรงไหนเป็นพิเศษขึ้นอยู่กับความสามารถเพื่อนว่าคุณเล่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับอันนี้เป็นเพียงแต่แนวทางในการอัพเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแนวทางการอัพรูนนะครับสำหรับนะครับคลิปนี้นะครับก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจช่อง PINK ARKAZA ด้วยถ้าเพื่อนๆนะครับมีช่องทางที่ดีกว่านี้สามารถมาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรดีผมจะมาทำบอกเพื่อนอีกครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม